ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต่อจากช่องแซมซั่นนะคะ มาต่อที่ช่องพ่อมหาทองคำนะคะ เอางาไปช่วยพี่แนนสิลูก ต่อนะคะ ต่อนะคะ อยากกินน้ำนู่นนู่น ทางเหลืองนู่นไง
ไหน
นู่นอยู่ข้างหลังนู่นนะ
น้ำพกนะแม่
ฮะ
โมแม่มันหลุด
มันหลุดก็ไม่ต้องใส่มันเดี๋ยวมันจะหาย
ให้มีน้ำโคกไป
นู่นไปยืนกับพี่แนนนู่นน่ะ เอาอีกแล้วนะคะ พนักงานขายเรา ถ่ายแต่รูปกันนะคะ นู่นแข่งโอ้ยอย่าชนแม่
เอาแบนถือไปก่อนยายจะ
เดี๋ยวนี่ถุงอยู่นี่
เอาส้มตำก่อนนะ ถือไปก่อน
กับถุงหิ้วกี่ซะถุงหิ้วกี่ปะ
ช้างก่อนเร็วๆ
อะไร เออยายหน่อยจะเก็บขี้ช้าง
ถือไว้หิ้วตรงนี้มันจะ
นี่มาขายข้างหลังวันนี้เร็ว
อาหารป้อนช้างได้นะคะ
หนูต่อยถุงเลยเนาะ
รับอาหารป้อนช้างนะคะ
ป้อนช้างได้นะคะ
ป้อนช้างได้นะคะ
ค่ะมาต่อที่ช่องพ่อมหาทองคำนะคะ วันนี้นะคะ
ป้อนอาหารช้างได้นะคะ
เก็บถุง
อาหารช้างใส่ไปกับช้างได้นะคะ
ท้องเต้น
เก็บภาพได้นะคะ อ้อยทางโน้นนู่นทางโน้น นอน พ่อมหาบอกว่าไม่แน่นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาตกมันแล้วนะคะ ป้อนอาหารเลี้ยงช้างถ่ายภาพได้นะคะ
ป้อนอาหารช้างได้นะคะสามารถถ่ายภาพได้นะคะ
ครับ
ใกล้ๆได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้การแสดงยังไม่เริ่มนะคะ น่าจะใกล้แล้วนะคะ เพราะว่า แขกกำลังทยอยมานะคะ พี่แนนอายุเท่าไหร่ไม่แน่ใจนะคะ20เท่าไหร่ จ่อย พี่แนน20เท่าไหร่22 23เอาอีกแล้ว20ไม่22 23 23 24อีกแล้วนะครับ โอ้นี่ไม่รู้นะคะ มาต่อนะคะ มาต่อนะคะ กับพนักงานขายอ้อยของเรานะคะ ช้างเด็กๆไปรอเข้าฉากแล้วนะคะ อ่า
ยืนขายอยู่นี่ล่ะขายไข่พ่นอยู่นี่ล่ะ
โอนแล้วคะบัญชีน้องแนนาเดี๋ยวป้อนเลยไหมคะ โอนเข้ามาใหม่ละคะ ถ้าโอนมาใหม่แจ้งนะคะ จะได้ ให้น้องๆป้อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่แนนป้อนให้นะคะ200นะคะ พี่200โอนเข้าบัญชีพี่แนนแล้ว200
วันละ400แล้ว
ครับโอนใหม่ครับครับโอนไปแล้วป้อน200
ไม่บอกมัน
ฮะ
ชื่อ
บัญชีงานกี่ร้อยโอ้โหหมู่แบนเราสนใจแต่บัญชีนะคะ โน่น
หาได้ยัง
ป้อน200ป้อน200
จอยนับดิ10 ถุง
อ้าวบวกอีก100ป้อนเข้าบัญชีพี่แนนอีก100เป็น300
อีกหนึ่งถุง หมู
300นะคะ
เอามาหนึ่งถุง
เอาอ้อยให้พี่แนน 1 ถุง
หนึ่งถุง เอาไปเอาไปแจก
ไปช่วยป้อนอาหารเขาอยากได้แต่เงินนะครับ
เอาไปเร็วๆเอาไปป้อน
เริ่มแล้วไม่เห็นไม่
หิวน้ำขอแห้ง
โอ้หิวน้ำคอแห้งไปกินน้ำลบรถ
น้ำโค้ก
แก้วพี่แนนอยู่นู่นหนู
ก่อนลบรถก่อน ไปกินน้ำโค้กพี่แนนนุ่นอยู่ใน
แก้วพี่แนนก่อน แก้วพี่แนนอยู่นู่นแล้วอันไหนน้ำโค้กน้ำเปล่าดูเอา ป้อนอ่ะ จอย
ดูรถมาหนุ
ครบหรือยัง
300แล้วนะคะ ป้อนแล้วนะคะ พนักงานเราป้อนแล้ว
เอาใส่ไว้ในกระเป๋าไม่เป็น
เดี๋ยวนี่ถุงมันอยู่นี่
อันนี้เขาเพิ่งให้เมื่อกี้
นี่ ไม่ต้องมัดหรอกเปิดไว้เลย
<laughs> ไม่ต้องมาหรอกเอาไว้งี้แหละอยู่ในกระเป๋าแล้วอ่ะ เดี๋ยวลงช้างแป๊บนึงนะคะระวังช้างนะคะ
รีบครับ
เมื่อกี้เป็น300ใช่ไหมเขาโอนมาแยกคนบอก
เออ ใช่200เจ้าหนึ่ง100อีกเจ้าหนึ่ง
อ๋อยอดมี300
ใช่ไหม
100 200
เออยอดมันมาเรื่อยๆไม่รู้มัน <laughs> ใครเด้งขึ้นเราก็ป้อนนะคะ
พ่อกระเพาะ
ไม่เป็นไรนะคะ โอนแล้วครับ100มาใหม่ใช่ไหมคะ เพชรการกระสัง อีก100อีก100
อีก100นะคะหมูอีก100แล้ว อ้าว3ถุงแล้วถือ
อีก100อีกเป็น200
เป็น200ใช่ไหมคะ
เป็น 200นะคะ เราใครคอมเมนต์มาเราจะป้อนตามวันนี้นะคะ แจ้งมาด้วยนะคะ ใครโอนแล้วแจ้งด้วยนะคะ เป็น200นะคะ ป้อนเลยค่ะพนักงาน
ไปแล้ว
โอ้โหได้เงินแล้ว เอาให้ถือไว้เดี๋ยวไม่มีกำลังแรงใจนะครับ ไหนโชว์ก่อน
อย่าให้หายนะอย่าให้หายนะ
ถ้าไม่ได้ถือเงินไม่มีแรงขายอ้อยนะ
ถ้าเองทำหายพี่หักพี่เองพี่หักคือเอง200
เออ
เข้าใจไหมหาย100 หัก 200เอาไปนี่
ไปช่วยเขาถืออ้อย
นี่เอาไปจัดเอาไปให้ช้างเร็วอันนี้ซื้อแล้วอันนี้ซื้อแล้วให้ช้าง
ซื้อแล้วซื้อแล้วป้อนป้อน
ป้อนป้อนป้อนเอามา
นี่ก็หมดแล้ว
ก็ต้อง ใส่ซับมือนั่นนะเพราะว่า มันมีแต่ขายออนไลน์
ป้อนเร็วเขาจะเข้าพิธีแล้ว
เร็วๆแล้วช้างเดี๋ยวช้างจะไปเข้า ลานแสดงแล้วนะคะ สักครู่เราจะได้ยุติการไลฟ์สดการขายอ้อยนะคะเดี๋ยวไปชมการแสดงต่อนะคะ
เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันใหม่แสดงเสร็จครับ
อ้าว น้องแนนป้อนอีก100นะคะสมชายจูเนียร์นะคะเอาอีก100นะคะ เดี๋ยวน้องแนนจัดการให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะในการติดตามนะคะ
ขอบคุณนะคะ
น้องแบนป้อนแล้วค่ะ
ทองยังอยู่เต็มมืออยู่กินหน่อย
มะเสือน่าจะไปไลฟ์สดด้านในการแสดงนะคะเพราะว่าลูกชายเข้าฉากแล้วนะคะ รอเข้าฉากนะคะตอนนี้น่าจะรอประธานเปิดงาน
ไปเร็วๆอ่ะ แล้วไปเลย
เดี๋ยวเราช้างเราจะไปเข้าฉากนะคะ
มารอบหลังเราจะแต่งชุดอย่างหล่อครับ
เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะแต่งชุดสวยงามเพื่อจะให้แขกผู้มีเกียรตินะคะได้มาถ่ายภาพเดี๋ยวเราขอยุติการไลฟ์สดก่อนนะคะ ช้างจะไปเข้า ลานแสดงแล้วนะคะหรือใคร โอนมา ก็แจ้งมานะคะเดี๋ยวเรา กล้องแม่มันจะ โอ้เดี๋ยวฝากช่องให้สองสาว โอนแม่ไอ้แนท มาฝากช่องไว้ก่อนหน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพลายทองคำด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ